พยากรณ์อากาศวันนี้ 3 มิถุนายน 2565 พร้อมเช็คพื้นที่สีเหลืองอ้อยพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้Tida Channel ด้วยจ้าไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยเริ่มมีกำลังอ่อนลงในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะคะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังแรงโดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร บริเวณอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งไปจนถึงวันนี้ค่ะ 3 มิถุนายน 2565 เรามาเช็คพื้นที่สีเหลืองกันเลยสำหรับวันนี้มีพื้นที่สีเหลืองอยู่ดังต่อไปนี้ค่ะมีระนองพังงากระบี่ตรังและสตูลระวังฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ จังหวัดที่มีโอกาสจะมีฝนในวันนี้ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ30ของพื้นที่เน้นเชียงใหม่เชียงรายตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ30ของพื้นที่เน้นกาญจนบุรีอุทัยธานีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครกรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ30ของพื้นที่เน้นช่วงบ่ายช่วงค่ำเหมือนเดิมเนาะภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ40ของพื้นที่เน้นเลยหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ40ของพื้นที่เน้นชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ60ของพื้นที่เน้นเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาและนราธิวาสภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ70ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊าย